สองจ้ะอื้อหือ ห้าพี่อ่ะ เอาตัวนี้ก่อน
ที่ไว้ค่อยจะเก็บ
ชิมว่ากัน อืมสวยไกลเอฟซีบ้างด้วย เอาเลย เอาเลยเพราะว่าตีนมาก็ต้องได้เอาออกเนาะจ้ะ เอาตัวนี้ ปานลักข่วย ฮักเอาเออ ฮักดอกแดงมันนั่นฮักบ่ได้ก็เอาเสียมได้ทางหลัง เพราะว่ามันหมูใหญ่แห้งพี่น้อง คนสิมาเก็บเนาะ ให้เสียให้เบิ่งอยู่นี่นะ เบิ่งแน่ หมูใหญ่ได้ทางหลังนะอันนี้ยังน้อยหนึ่งเนาะทางหลังมันมีดอกบานอีกเดี๋ยวสิให้เบิ่ง สวัสดีพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาได้เฮ็ดอยู่เฮือน ใจเฮาก็ตื่นเต้นมาป่าพี่น้องก็มาพ้อเฮ็ดอีกแล้วนี่ นะนี่มาสิก่อนมาตัวนี้ก่อน
เหยียบ
แต่ว่าฝนตกห่ามันดอกเฮ็ดก็สิบ่งามปานใดเด้อพี่น้อง มันก็มีดอกขี้ลายดอกงามเนาะเฮ็ดยามนี้ฝนตกห่า มาสู้มือกล้อง ป่งก่อนท้องยางนั่นนี่ นะเอาไปสิปะคนสิมาแล้วพี่น้อง คนสิมาแล้วมาแม่ดอกนี้งามๆมาเอาเด้อมาเชิญเด้อ โอ้ดอกงามนี่นะ สวยจังเลย เฮ็ดยามนี้แม่ยายป้อเพิ่นบอกว่าบ่ต้องจีบมาตีมันเลยก็ได้มือเราก็ต้องตัดออกคือเก่า ตัดออก แม่ขี้หายกินเนาะฝนตกห่ำอันนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้อง อ่ะ อันนิ่งๆเด้อมือกล้องฮะ <laughs> อย่าให้ เอฟ ซี ลายตา อ่ะ เฮ็ดหมู่ใหญ่เด้อพี่น้องแต่ว่า มันบัดดอกฝนตกห่ามันเนาะแม่งขี้หอกแม่งขี้หายแหละยามนี้ อืมฮักเอาเลย อืม คือเสียงคนมาวะ <laughs> พาวเก็บพาวเก็บ เอาคุมาใส่ก่อนเด้อ ให้หนุ่มก่อน มาอยู่พี่ ญี่ปุ่นก็มีแต่ว่าเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง ดอกบาน ถ้าไม่ต้องจีบมันเนาะดอกบาน ฮักเอาเลยเพราะว่าตีนมือเราก็ต้องได้เด็ดตีนมันออกอยู่แล้ว มาซูมใกล้ๆมือก่อนสิเอาดอกจูม ดอกแดงมันงามซูมอ่ะโอ้ยอ้าวเห็นบ่ โอ้ยอ่ะ เห็นหรือเปล่า อืมนี่หักแล้วนี่นี่อืมเฮ็ดผักมันก็มันคือจังมันออกขยุกขยางเนาะมันออกแบบโมยางอยู่แต่มันขยุกขยางมาสู้อืมตรงนี้งามเว้ยอืมอืมเล็บอ่อนอืมใส่โคหักเอาเลยดอกนี้มัน <laughs> มาตัวนี้กันอ้ายตัวนี้ดอกบานเก็บเอาเลยจ้าดอกสิหลายดอกงามไหมเนาะพี่น้องยามนี้ฝนตกห้ามมันเนาะไม่กี่หายกินกันนั่นนี่แหละเฮ็ดปวกทำฝนบ่ตกห้ามมันสิอ๋อแม่ดอกนี้งามอืมอืมมานี่มาตัวนี้ต้องเก็บไปเรื่อยๆดอกมันจะแข็งดอกใดมันแข็งเราก็เอาดอกใดมันเปื่อยแบบว่ามันล้างบ่ได้เราก็เอานะคะมันสิไปนำน้ำนี่นะอืมเนี่ยไม่กี่หายกินมันเนี่ยหลุดละอืมโอ้โหนี่อืมอืมอืมมาตัวนี้อืมค่ะเอาตัวนี้กันเด้อมาช่วยเอาตัวนี้ก่อนอืมในดอกง่ายๆนะดอกเดียวเอามือกล่องนะจนบ่จักอยากสิปีนนี่มันขาดต่อเพชรมันปีนยากเอาตัวนี้ต่อเพชรอืมจะต่อมาเฮ็ดได้เด้อพี่น้อง โอ้โหตีนอุตส่าห์จีนแบบ ฮักเอาโลดตีนเฮ็ดปวกใหญ่มันซะ
แดงไฟ
เอาเฮ็ดก็มีอุปสรรคเด้อ มีอันมด มาสู้นี่ จะเหยียบเฮ็ดบนตีนจะนะมา
เอาแต่ปากเสียงคนปากมากแล้วเอาก่อน เอาคนละชิ้นไทย
ฮักเอาเลย อ้าย มาเฮ็ดบนตีนเห็นอยู่มาสู้นี่เด้อ แค่ละเสียมก่อน
อืม เสียงปากคนมา
มันแดงสม มาสิลงไปหอดปลาไหลแถวปลาไหลแล้วว่ามีนะจ๊ะ
โอ้เด็กตายแล้วตัว
หมูแดงอดอัน หมูแดงสิครบโอ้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  ฮักเอาเลย มาแล้ว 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 มาแล้วมาแล้ว เก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้ยมีคนมา ฮักเอาเลยเพราะว่าเอาตีนมันมาเอาก็ได้ฮักออกคือเก่า โอ้ยเสียง เสียง เสียงเอาไป จะสิเจ็บมาเสียงสู้สู้ มาสู้ สู้จ้ะอือหือ เนี่ย ทางพี่อ่ะเนี่ยเอาตัวนี้ก่อน
เก็บไว้ค่อยจะเก็บ
ชิมหมดกัน อืมสู้ไกลเอฟซีบ้างด้วย เอาเลย เอาเลยเพราะว่าตีนมาก็ตั้งได้เอาออกเนาะจ้ะ เอาตัวนี้ อืม ปานลักข่วย ฮักเอาเออ ฮักดอกใดมันนั่นฮักบ่ได้ก็เอาเสียมได้ทางหลัง เพราะว่ามันหมู่ใหญ่แฮงพี่น้อง คนสิมาเก็บนำ ให้สิให้เบิ่งอยู่นี่นะ เบิ่งแหน่อื้อหือ หมู่ใหญ่ได้ทางหลังนะอันนี้ยังน้อยหนึ่งเนาะทางหลังมันมีดอกบานอีกเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เบิ่งสภาพพี่น้อง ตอนเก็บเห็ดสแลบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายซ้ำเนาะ เพราะว่า ก็เจ้ามาเก็บนำเนาะซุมสแลก็บ่ได้อู้ห้อยก็เจ้าเอาในนี้บ่า ซุมสแลก็บ่ได้ถ่ายหลายอย่างก็เจ้าอยากอายเนาะ <laughs> อายกล้องก็เจ้าบ่อยากเข้านำก็เลยพากันเก็บเห็ด แต่ว่าก็มีเห็ดจุ่ม เห็ดจุ่มเห็ดเฒ่าแหล้วเนาะพี่น้อง ห้อยก็จะเอาไปเจือนอยู่แถวพู้น ก็มีเห็ดจุ่มเห็ดเถา ปะปนกันไปเนาะได้พอแกงแหละสิพากันเลาะออกเมือเพราะว่า เห็ดตัวมื้อ มื้อเช้า ที่ว่าเราได้ในเรือนน่ะ กะกะตาหนึ่งเนาะ อืมกะตะคุหนึ่ง เมือแล้ว เดี๋ยวสิออกไปโชว์ผลงานอยู่บ่อนเลาะ ที่จริงก็เลาะบ่ได้ทั่วเบิดดอกคนมันก็หลายเนาะ ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยหิวข้าวหิวน้ำลืมถือน้ำมาพาเอามาหาเห็ดหลาย ไปหารถก่อน หารถแล้วก็มา ใหญ่แมงมุม พี่น้องเบิ่งสภาพน่ะ นี่ เห็ดของเราอันมีเห็ดละโงกบานพร้อมเนาะ บ่ได้หาเบิ่งคักซ้ำพี่น้องเป็นบานแต่นำเห็ดปวก บ่ อื้อหมุนเบิดละเห็ดละโงกข้อย ถอกออกก่อน เห็ดละโงกเห็ดละโงกเด้อพี่น้องอันนี้บ่แม่นเห็ดปวกเด้อตัวนี้ อุ๊ย ว่าสิค่อยถอกเลือกอันเอาดอกบาน อืมใส่อัน มันก่อนพี่น้อง นี่ ว้าว นี่ไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก เอาดอกจูมลงหลุมบ่ อย่าดอกบานมันหมุน อันนั้นได้ดีพี่น้อง เอาลงหลุมแล้วดอกบานก็ ถ้าต้องเอาดอกจูมขึ้นเทิง <laughs> ก็จะว่าดอกจูมเต็มคือ เดี๋ยวกันได้อจ้าใจเย็นๆนะ มาซุ่มสแลมานะสิบเอ็ดโมงหยังเลยเนาะ ซุ่มสแลมา เพราะว่าเก็บในเหือนนะเก้าโมงสิบโมงแล้วเนาะ มาแล้วก็เลยว่าโอ๊ยของคาใจพี่น้องเอ้ยมันอยากหามามันคือสิออกว่ะ คือ ก็เลยมาเนาะ เฮ็ดเถา ฝนตกห่ำมันเปื่อยถิ่มหลายหมู่เติบพี่น้องแต่ว่าสะแหลบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ มันเปื่อยถิ่มหลายหมู่ โอ้ย นี่ก็เจ้าได้มีแต่ดอกแบบนี้ล่ะ <laughs> บานงามๆแต่ว่าเราก็บ่กล้าไปเก็บนำเขาเจ้าเนาะมีแต่อันพ่อใหญ่หนึ่งพี่น้องเลามาเห็นก็เลยเออเลามาเก็บนำเนาะหมู่หมู่ใหญ่เติบ เออเลามาเก็บนำกันซะแหละก็เลยถ่ายตอนเก็บเบิดหลายเนาะ พากันเก็บเห็ดย้านย้านเลาบ่อยากเข้ากล้องนำ <laughs> ย้านเลาอยากอาย เราก็เลย เก็บเนาะ ถ่ายจักหน่อย เห็นนี่พี่น้องเอ้ยฝนตกห่ามันก็มีดอกบานแมงขี้หอกแมงขี้ไห้กินมันเนาะ แมงขี้ไห้กิน ดอกน้อยหาเบิ่งไปคักซ้ำพี่น้องมันหากะพ่นก็มีมันอยู่นี่ ป่าเพ็ด แม่ใหญ่ปอกกันขึ้นเพิ่นขึ้นไร่เนาะขึ้นทาง ไร่
จะเห็นบ่เล่าน่ะ
เลาไอ้ซ่ะ
ฮะ
บ่เห็นบ่เห็นนำไปโค
ที่ตัวเขาก็ออกมาบ่
อืม
มาเลาะแถวนี้
มันเอารอแท้นี่บ่เฮ็ดน่ะ
อือจะมาผู้เดียวบ่ปะตา
โอ้อันนำพี่เราเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่แม่นแล้วไปหน้าโคกลาวพุ่นบ่
บ่นอนมาทางวัดป่าไปแล้วบ่ไปจอดได้เถียงบ่
วัดป่าเขาอยู่พุ่นเจ้าก็ไปจอดที่เถียงยากยากกินเด้
เออเถียงกันคนละพระทาง
พี่น้องไทบ้านเฮาเพิ่นนำหมู่ไปบ่ทันหมู่เนาะก็เลยนำหมู่มาบ่เห็นกับหมู่ไอ้จักสิเป็นไข่เห็ดละโงกหรือเห็ดผีเบื่อวะอยากเป็นเห็ดผีเบื่อเก็บมาอยู่ไสอืมเลือกเอาเห็ดก่อนจ้าเราต้องเอาเห็ดเท้าลงลุ่ม <laughs> เห็ดจูบกันทางอย่าตื่นสภาพหน้าซะแหละนะเอาของผิดนะมันต้องเก็บจัดใหม่พี่น้องอุ้ยเห็นเห็ดหมู่ใหญ่หลายตื่นเต้นหลายพากันเหยียบเห็ดหมุนเบิดพี่น้องเอ้ยเราตื่นเต้นเพราะ <laughs> หมู่ใหญ่เห็ดหมู่ใหญ่เนาะแต่ว่าดอกมันก็ดอกน้อยดอกใหญ่แหละเห็ดยามนี้มันเป็นเห็ดปวกจิกเนาะจะเออเห็ดปลาไหลเห็ดปลาไหลปกติเห็ดปลาไหลดอกมันก็บ่มันก็มีดอกน้อยดอกใหญ่คือกันว้าวแต่เสียดายพี่น้องเอ้ยเปื่อยถิ่มหลายหลายเอาดอกจูมขึ้นเทิงนะเอาดอกบานลงลุ่มเอาดอกจูมขึ้นเทิงนี่จ้านี่โอ้ยเอาดอกบานลงลุ่มดอกจูมขึ้นเทิงให้คนทั่ว <laughs> ดอกบานมุนเบิดอยู่ลุ่มเบิดแล้วธรรมดาเราต้องเอาดอกจูมลงหลุมนะเอาเอาดอกจูมขึ้นเทิงนี่โอ้ย <laughs> เห็ดละโงกของเฮาโอ้ยเฮ็ดได้ใดมันเห็ดละโงกใส่ถุงยางเนาะเอาใส่ถุงยางใส่ถุงยางอุ้ยใส่ถุงยางใช่ไหมเสียดายได้เห็ดละโงกแห้งแกงแซ่บบ่ได้บัดยอมทิ้งนี่มื้อนี้บ่เสียเที่ยวเข้ามาโอ้ยมาแต่เช้าๆมาอยู่เรือนมามาอยู่ป่าอีกเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฉันแหละสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อสิขอตัวมื้อหากินข้าวกินน้ำข้าวเช้าทันกินพี่น้องเอ้ยไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายสวัสดี